โอเคครับ เดี๋ยวทดสอบขับนะครับในพื้นที่ที่มันฝนเพิ่งตกเลยนะครับ โอเคครับ ขึ้นได้สบายเลยนะครับ ใส่สโลนะครับ ถ้าใส่สโลเข้าไปปุ๊บ ประมาณนี้นะครับ อ่ามันก็จะแรงขึ้นประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กันที่อู่สามล้อช่างไชยันต์นะครับ วันนี้ก็จะมีสามล้อพร้อมใช้งานนะครับคันหนึ่งนะครับคันนี้ไม่ต้องจองคิวนะครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พร้อมรถพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะได้ไปเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นตัวสตาร์ทเท้านะครับ มาพร้อมกับกระบะเปิดท้ายด้านเดียวนะครับ กระบะเปิดท้ายด้านเดียวนะครับ เพลาลอยนะครับ นี่จะเป็นเพลาลอยนะครับ ล้อลายออฟโรด สโลสองชั้นนะครับ มาดูที่ตัวเกียร์ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ นี่เกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ สโลตัวที่หนึ่งนะครับ และสโลตัวที่สองอยู่ฝั่งนี้นะครับ มีเบรกมือให้นะครับ นี่นะครับ ไว้กันไหลนะครับเวลาจอดแบบนี้นะครับ ตัวกระบะนะครับ กว้างอยู่ที่อ่าเมตรยี่สิบนะครับ ยาวเมตรสี่สิบนะครับ สูงสามสิบห้าเซนนะครับ วัสดุกู่ข้างจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับ ทนแดดทนฝนไม่ขึ้นสนิมนะครับ นี่นะครับ ลายยางนะครับ จะเป็นอ่ากึ่งถนนนะครับ กึ่งวิ่งถนนนะครับ เป็นลายออฟโรดนะครับ แบบนี้นะครับ เอาร้อยห้ารูนะครับ แบบนี้เลย เปิดท้ายได้นะครับ นี่วัสดุปูพื้นแผ่นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กแผ่นแบบนี้นะครับ มีไฟท้าย แอล อี ดี ให้นะครับ พร้อมกรอบเหล็กนะครับ ช่วงล่างเนี่ยบรรทุกอย่างดีนะครับ รับน้ำหนักได้หนึ่งตันนะครับทดสอบกันนะครับ นี่ครับรถเปล่านะครับ แล้วก็กดสโลว์ไปก่อนนะครับ ตอนนี้มีเกียร์เดินหน้านะครับนี่ก็เร่งปุ๊บก็จะเดินหน้าเลยนะครับ ตบลงปุ๊บก็เป็นถอยหลัง ประมาณนี้เลยนะครับ ง่ายๆขับง่ายเลยนะครับเบรกอยู่ดีนะครับประมาณนี้เลยนะครับเบรกอยู่ดีมากนะครับ นี่นะครับทดสอบนะครับถอยขึ้นนะครับ ตรงนี้จะต่างระดับนิดหน่อยนะครับ เราไม่ใส่สโลนะครับ ก็สามารถขึ้นได้นะครับ แต่ว่าก็จะ หนักแรงหน่อยนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ใส่สโล นะครับ ถ้าใส่สโลเข้าไปปุ๊บ ประมาณนี้นะครับ อ่ามันก็จะแรงขึ้นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ทดสอบประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจคันนี้นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่ต้องจองคิวนะครับ สนใจโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์แปดหก นะครับ หนึ่งห้าสาม แปดศูนย์แปดเจ็ด ช่างไชยันต์ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทดสอบขับนะครับ ในพื้นที่ที่มัน ฝนเพิ่งตกเลยนะครับ โอเคนะครับ ขึ้นได้สบายเลยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้สำหรับการ test หลังถนนนะครับ ก็ความเร็วทำได้ดีนะครับขับนิ่งเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะวันนี้ก็ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่ต้องจองคิวนะครับ สนใจมารับตัวไปได้เลยนะครับ ขับมือเดียวขับอะไรได้สบายนะครับ โอเคครับ